ดวงชะตาของชาวราศีมังกร เกณฑ์ในเรื่องการถูกหวย เกณฑ์ของการเล่นหุ้นอะไรต่างๆ อาจจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ครับขอกล่าวสวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามารับชมกันเลยครับในรูปดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะครับตอนนี้ยังสถิตอยู่ที่ราศีกุมในภพกดุมภะเรือนชะตาของชาวราศีมังกรนั่นหมายความว่าในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนะครับถ้าท่านขยันอดทนทำงานมุมานะในการทำงานหาเงินท่านจะได้เงินกลับมาตามประสงค์อย่างที่ท่านต้องการในขณะที่เรื่องการงานของชาวราศีมังกรนะครับตำแหน่งดาวการงานของชาวราศีมังกรนะครับได้แก่ดาวศุกร์โคจรไปเป็นนิจอยู่ในราศีกันนั่นแปลว่าในเรื่องของการงานชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีเกณฑ์กำลังที่